ปราสาทพระวิหารไม่ใช่แค่เรื่องโบราณสถาน แต่คือภาพสะท้อนของความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ตรงกัน แผนที่เพียงสองฉบับ ทำไมถึงเป็นรอยร้าวที่ลากยาวมากกว่า100 ปี มาดูคำถามคำตอบกันต่อในคลิปสุดท้ายนี้ค่ะ Hvordan har Kambodsja svart Thailand i det internasjonale forumet? กัมพูชาตอบโต้ไทยอย่างไรในเวทีระหว่างประเทศ Kambodsja hevder at kartet 1 til 200 000 ble stilltiende akseptert av Thailand, og at ICJs dom fra 1962 bekrefter dette. กัมพูชามักชี้ว่าแผนที่ 1:200,000 ได้รับการยอมรับโดยปริยายจากฝ่ายไทย และใช้คำพิพากษาศาลโลกปี 1962 เป็นหลักฐานว่าศาลยอมรับแผนที่นั้นในการตัดสิน Hva er vannskille, og hvorfor er det viktig? แนวสันปันน้ำคืออะไร และทำไมจึงสำคัญ Vannskille er en geografisk grense der vann renner i ulike retninger. Thailand hevder dette gir en naturlig og rettferdig avgrensning. ลุ่มน้ำเป็นเขตแดนทางภูมิศาสตร์ที่น้ำไหลไปในทิศทางต่างๆ ประเทศไทยอ้างว่านี่คือเส้นแบ่งเขตที่เป็นธรรมชาติและเป็นธรรม Har Thailand noen gang akseptert kartet 1 til 200 000? ไทยเคยยอมรับแผนที่ 1:200,000 หรือไม่ Thailand har aldri offisielt godkjent kartet, selv om det har blitt brukt tidligere. De understreker at det ikke er juridisk bindende. ไทยไม่เคยลงนามรับรองอย่างเป็นทางการ แม้จะเคยใช้แผนที่นั้นในการสื่อสารบางช่วง แต่รัฐบาลไทยย้ำว่าไม่ถือเป็นข้อตกลงผูกพันทางกฎหมาย Hvordan påvirker konflikten lokalbefolkningen? ความขัดแย้งส่งผลกระทบต่อประชากรในพื้นที่อย่างไร Folk som bor ved grensen lever med usikkerhet, flytting og noen ganger vold. De bærer byrden av en historisk konflikt. ความขัดแย้งทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต้องอยู่กับความไม่แน่นอน การโยกย้าย และบางครั้งถึงขั้นเกิดความรุนแรงชีวิตของพวกเขาจึงกลายเป็นผู้รับผลกระทบจากข้อพิพาททางประวัติศาสตร์ Hva slags rolle har UNESCO i konflikten? ยูเนสโกมีบทบาทอย่างไรในข้อพิพาทนี้ Da UNESCO oppførte tempelet på verdensarvlisten i 2008, hevdet Thailand at Kambodsja brøt avtaler, noe som førte til økt spenning ved grensen. เมื่อยูเนสโกขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกในปี 2008 ฝ่ายไทยมองว่ากัมพูชาละเมิดกระบวนการตกลงร่วมกัน และเป็นเหตุให้ความตรึงเครียดชายแดนปะทุขึ้นอีกครั้ง Thailand reagerte hvordan da Kambodsja søkte å få Phra Vihan oppført i UNESCO-listen? ไทยตอบสนองอย่างไรเมื่อกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารกับยูเนสโก Thailand protesterte fordi de mente ensidig nominasjon brøt med tidligere avtaler og kunne påvirke rettighetene til området rundt tempelet. ไทยคัดค้านเพราะมองว่าการขึ้นทะเบียนฝ่ายเดียวละเมิดการตกลงร่วมกันที่เคยมี และอาจกระทบสิทธิในพื้นที่รอบปราสาท Hva hevdet Kambodsja som grunnlag for sin rett til UNESCO-nominasjon? กัมพูชาอ้างว่าอะไรเป็นสิทธิของตนในการขอขึ้นทะเบียนยูเนสโก Kambodsja hevdet at tempelet lå helt innenfor deres territorium, og at de derfor hadde enerett til å nominere det som verdensarv. กัมพูชาระบุว่าตัวปราสาทอยู่ในอาณาเขตของตนโดยสมบูรณ์ จึงมีสิทธิแต่เพียงผู้เดียวในการเสนอชื่อเป็นมรดกโลก Er kartet 1 til 200 000 fortsatt et problem? แผนที่ 1 ต่อ 200,000 ยังเป็นปัญหาหรือไม่ Ja, fordi Kambodsja fortsatt bruker det gamle kartet, mens Thailand ikke godtar det, noe som fører til ulike tolkninger. ใช่ เพราะกัมพูชายังยืนยันใช้แผนที่เดิม แต่ไทยไม่ยอมรับ ทำให้เกิดการตีความที่แตกต่างกัน Hvordan påvirker media i begge land konflikten? การสื่อสารของสื่อทั้งสองประเทศมีผลต่อความขัดแย้งอย่างไร Mediene presenterer ofte nasjonalistiske vinkler, noe som skaper sterke følelser og truer felles forståelse. สื่อมักนำเสนอมุมมองชาตินิยม ซึ่งสร้างอารมณ์รุนแรงและคุกคามความเข้าใจร่วมกัน Hvordan bør historieundervisningen om grensen være? การศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชายแดนควรเป็นอย่างไร Den bør være nøytral, gi tilgang til ulike kilder og oppmuntrer til grenseoverskridende perspektiver. ควรเป็นกลาง ให้ข้อมูลจากหลายแหล่ง และส่งเสริมให้เรียนรู้จากมุมมองข้ามพรมแดน Hvor viktig er vanlige folks roller i denne konflikten? บทบาทของประชาชนทั่วไปมีความสำคัญอย่างไร Folk kan skape forståelse, redusere fordommer og fremme krav om fredelig dialog. ประชาชนมีบทบาทในการสร้างบรรยากาศแห่งความเข้าใจ ลดอคติ และส่งเสียงเรียกร้องสันติภาพ Hvordan bør vi som thaier i utlandet forstår denne konflikten? ในฐานะคนไทยในต่างแดน เราควรเข้าใจเรื่องนี้อย่างไร Vi bør forstå den historiske konteksten fra begge sider og innse at konflikten handler ikke bare om land, men også om identitet, minne og nasjonal stolthet. ควรเข้าใจบริบทประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน ฟังทั้งสองฝ่าย และตระหนักว่าความขัดแย้งไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่รวมถึงอัตลักษณ์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรี จุดเริ่มของความขัดแย้งไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวปราสาทหรือเส้นเขตแดน แต่เป็นที่การมองไม่เหมือนกันต่อแผนที่ทั้งสองฉบับ ฝ่ายกัมพูชายึดแผนที่ 1:200,000 ที่ฝรั่งเศสจัดทำช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตกัมพูชา แผนที่นี้ถูกใช้ในการพิจารณาคดีของศาลโลกในปี 1962 และจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของหลักฐานสากลที่กัมพูชานำมาอ้างต่อเวทีโลก ขณะที่ฝ่ายไทยไม่เคยรับรองแผนที่นั้นอย่างเป็นทางการ และอ้างว่าแผนที่ดังกล่าวคลาดเคลื่อนทั้งในเชิงเทคนิคและข้อกฎหมาย โดยไทยใช้แผนที่สมัยใหม่มาตราส่วน 1:50,000 ที่ยึดแนวสันปันน้ำตามภูมิประเทศจริง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ฝั่งไทย ความแตกต่างของแผนที่ทั้งสองจึงไม่ใช่แค่เส้นบนกระดาษ แต่เป็นเส้นแบ่งในความทรงจำทางประวัติศาสตร์ ที่ถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นผ่านสื่อ ระบบการศึกษา และความรู้สึกของการถูกกระทบสิทธิ แม้คำพิพากษาศาลโลกจะเป็นหนึ่งในกลไกทางกฎหมาย แต่คำตัดสินไม่เคยลบความรู้สึกของผู้คนได้หมด หวังว่าซีรีส์นี้จะช่วยให้เรามองปัญหานี้อย่างลึกซึ้ง รอบด้าน และเข้าใจรากของความไม่ลงรอยกัน ขอบคุณมากที่ร่วมติดตามกันจนถึงตอนนี้ สวัสดีค่ะ